3 สิ่งที่เราจะต้องปรับแก้เนาะในการฟื้นฟูโรคเรื้อรัง แค่ปรับได้ 3 อย่างนี้สุขภาพดีขึ้นแน่นอน หรือโรคเรื้อรังต่างๆ ฟื้นได้แน่นอน อันที่ 1 คือไลฟ์สไตล์ อันที่ 2 คือ nutrition อันที่ 3 คือฮอร์โมน ฮอร์โมนเนี่ยจะเรียกว่าเป็นดัชนีที่ดีที่สุด ที่จะบ่งบอกว่าคนคนนี้จะมีสุขภาพดีและอายุยืนยาว ฮอร์โมนเนี่ยจริงๆแล้วออกฤทธิ์ได้แรงมากกว่าสารอาหารต่างๆอีกนะ ออกฤทธิ์ได้แรงมากกว่าวิตามินต่างๆ ฮอร์โมนเนี่ยถือว่าออกฤทธิ์หรือว่าช่วยฟื้นฟูร่างกายเนี่ยได้แรงได้เร็วได้ดี สารอาหารต่างๆเนาะที่เราได้เข้าไป ถ้าเราได้สารอาหารที่ดีเข้าไป สารอาหารเหล่านี้มันก็จะไปสร้างฮอร์โมนอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เราเสริมเรื่องของ nutrition หรือว่าสารอาหารเนี่ยสารอาหารดีในระยะยาวก็จะก่อเกิดฮอร์โมนที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ 2 ถึงเป็นเรื่องสารอาหาร และข้อ 3 คือเป็นเรื่องของฮอร์โมน แต่ในหลายๆคนเนาะที่บางทีเนี่ยที่อวัยวะบางอย่างอาจจะสร้างฮอร์โมนไม่ได้แล้ว ก็อาจจะต้องมีการเสริมฮอร์โมนหรือเติมฮอร์โมนเข้าไป เช่น เวลาที่เราวัยทองรังไข่เราผลิตฮอร์โมนไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมีฮอร์โมนทดแทนเข้าไป เวลาใช้ฮอร์โมนก็แนะนำให้ใช้ bio identical hormone หรือฮอร์โมนที่มีโครงสร้างเหมือนตามธรรมชาติของร่างกายเรา ไม่ได้เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ที่มันแรงมากกว่าร่างกายเรา ฮอร์โมนสังเคราะห์ที่มีความแรงสูงๆ สิ่งเหล่านั้นจะกระตุ้นมะเร็ง เพราะฉะนั้นเวลาใช้ฮอร์โมนให้ใช้ bio identical hormone ในการช่วยส่งเสริมสุขภาพของเรานะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์กันทุกคน สุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิม อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ